โอเคนะครับ วันนี้เกมที่2นะครับ แบบนี้เลยเดลเลตเลยครับ2 add-on เคลื่อนที่ด้วยความเร็วมหาศาลแล้วก็มองเห็นออร่าผู้รอดชีวิต 12 เมตรที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็โมลิเขียวแล้วก็กั้นหน้าต่างถีบเร็วแล้วก็โทเทมไฟแล้วก็ไม่ใช่เกือบใส่ผิดแล้วเห็นไหมล่ะมันเป็นคุมเครื่องฮะไม่ใช่ล็อกเครื่อง โอ้โห ถ้ารีบอีกนิดนึงจบเลยนะ นี่มันเป็นอันนี้ฮะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบใส่ผิด <laughs> โอเค นี่ ครบละ ไปแล้วนะ Rotten Field let's go เกมที่2นะครับ ในรอบ200กว่าทีมนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ200กี่ทีม ไปวอร์มมาเมื่อกี้โดนแบบยับเลย โมริเขียวสามารถโมริได้แค่ครั้งคนเดียวนะครับ ต่อเกม ดังนั้นเราจะหาคนโมริให้ไว เมื่อกี้เราไม่ได้โมริไว ตอนผมไปซ้อมมา มันก็อาจจะทำให้แบบ ย่ำแย่นิดนึงนะครับ โอเค วันนี้เรามีปีโป้ไหม ใครบอกว่าเราไม่มี กินนิดหนึ่งก็พอครับ เพื่อความเย็นของร่างกาย โอเค ทุ่งเหม็นเน่านะฮะ ด่านนี้ โอ้ยโทเทมไฟอยู่ที่โอเคอยู่เลยนะ ไม่น่าจะมีใครมา ผมใส่วงแหวนเนตรไปด้วยนะครับผม ขอให้เจอคนไวๆนะ บล็อก บล็อกไปแล้วหนึ่ง <laughs> ให้เขาใช้ไม้อะ โอเค เดินฮับ โอเค มีหนึ่งคนอยู่ใกล้ๆโทเทมผมอะ อย่าวิ่งขวานะ โอเค เมื่อกี้มี Dead Hard นะหนึ่งคน คนนี้นะ โอ้โห มีสองคนเลยตรงนี้ Dead Hard ได้อยู่ ผมตีเขาทิ้งไปก่อนนะ ข้ามไป ตีเจ็บ4ฮะ น่าจะไม่มี Dead Hard ละ แขวนไป กระ เฮ้ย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 โทเทมไฟไปแล้วฮะ ไวเกิน มานี่ เอาแต้มแขวน2ก่อนฮะ 5,000 แต้ม ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับมาดูกัน แขวนไป กระโอเคได้ สวย เดี๋ยวผมขอดูแถวนี้นะฮะ มีคนช่วยกันละ Dead Hard โอเค ผมโมลิเลย เอาเกมไวไว้ก่อนนะ เสียงจุ้มจิ้มนี่มันแบบน่ารักเสียเหลือเกิน ไล่คนหนึ่งนะฮะ โอ้ Borrowed Time สวยครับ ทำดี อย่าลุกเองนะเว้ยเพื่อนไม่เอานะ อยู่ไว้ก่อนอยู่กับเราก่อนโอเคปะ แขวนไป กระ คือ12 เมตรที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะใกล้ขนาดนั้นนะฮะ ดังนั้น เราควรที่จะ หมั่นเช็ค คน หน่อยนะครับ ว่าเขาผ่านไปช่วยกันหรือยัง ยังเนาะโอเค อาจจะไปฮิวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหาคนเลยแล้วกัน ฮิวจริงด้วย เขาต้องฮิวก่อนนะทำถูกแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาไปฮิวกันตรงไหน โอเคอยู่นี่ฮะ Dead Hard นะคนนี้มี ผมจะไล่เขานะครับจะได้แขวน3หรือเปล่าไม่รู้ อย่าบอดเรานะเพื่อน ห้ามบอดโอเคปะ ไม่มี Dead Hard ละใส่มา2คนละไม่น่าจะมี Dead Hard โอเค ฝันไป กระ ทุกคนก็รู้นะครับว่าเขาจะสามารถ 400% ได้หรือเปล่า หวังว่าอย่านะ รอแป๊บ โอเคไม่ 400% ฮะทำดี แขวนคนสุดท้าย แขวนไป กระ น่าจะ GG WP แล้วฮะ ถีบเครื่องก่อนนะเอาแต้มเฮ้ยถีบไม่ได้ด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> กินปิโป้ต่อปิโป้ยังไม่หมดนะฮะ อร่อย GG WP นะครับ ลืมขับ2อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปตัดคลิปขับ2แล้วกันนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะ ขอเคลียร์ปิโป้นะ <laughs> วันนี้ก็น่าจะโอเคครับแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับใครยังไม่กด follow ฝากกด follow page Madz ให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวไปลุ้นทีมผมนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับสำหรับผมก็เท่านี้ครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
Yeah. Oh. Yeah.